โลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Caster Slayer นะครับ วันนี้อยู่กับผมนัตโตะ โอ เอ็ม จี วันนี้เรามาเล่น Minecraft ตามที่สัญญาเอาไว้นะครับ ตามที่ ผมประกาศให้โหวตใน Facebook นะครับ ว่าให้เล่น map อะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะ Waka Island มี Underground สอง แล้วก็มี Q Survival นะครับ เออสรุปว่า Underground ชนะนะครับ วันนี้จะมาเล่น Underground กันนะครับ โอเค part แรกจะดีหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ Motherfuck and gentleman อันนี้เป็น map Underground สองนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นนะ เพราะ Underground สองยังไม่มีใครเคยเล่นเลย โอเค ไป ตืดตืดตืด โอ้ยกระตุก โอ้โห Underground สอง เอ้ย map map ตัวนี้ผมยังไม่เคยดูใครเล่นด้วยสิ สักครู่นะครับ มาติคอ แปดนั่นแหละดีแล้ว detail อ๋อ ปรับ detail แม่งขึ้นเต็ม ฟาดออนออนออน แล้วก็ปั๊บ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 เก็บแพ็ค ปืดปืดปืด ไม่เอาจะจอสมิธดีกว่า ขออภัยด้วยนะครับ ลองสักครู่หนึ่ง โอเค โอเคเลื่อนขึ้นแล้วเลื่อนขึ้นแล้ว โอ้ Underground สองไม่เคยเล่นด้วย กล่องเก่งก็ไม่มีมาให้ โอ้โหเป็นอะไรที่ยากลำบากนะสิเรา ไม้ครับสิ่งแรกที่เราต้องการครับไม้ครับไม้ไม้ไม้ เอ่อจากซีรีส์ที่แล้วนะครับซีรีส์ของ เอ่อ World of Jar นะครับ map ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นก่อนละกันนะครับเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวก็พอไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปพัฒนานะครับอาจจะมีเพื่อนๆผมมาด้วยก็ได้ โอเค ขุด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  ขุดแป๊บขุดแป๊บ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 ปึ้ง อืม มืดจะมีอะไรเกิดไหมเนี่ย สักครู่นะครับดูที่ปรับโหมดเลย easy ปรับเป็น normal ไปเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปักแม่งมันใส่ เอ้ามาตรงนี้ก็มีไม่เป็นไร โอเคครับนี่ไอ้นี่โอ้ยมองไม่ชัด เดี๋ยวผิดทีนี่พลาดเลยนะครับ ใช้แมปเอ้ยใช้ Texture Pack Minecraft Alpha Day แล้วกันเป็น Texture Pack ของ Minecraft รุ่นแรกๆเลยครับ นี่อ๋อเป็นไอ้นี่ก็นึกเป็นกาเวลนึกว่าเป็นดินดินอยู่นี่ ต้นไม้ก็ไม่มี ข้างบนนั้น คืออะไร หิมะเหรอ เป็นพื้นดินสินะ เอ่อ โอ้โห เอาไงดีเนี่ย มาเคยดูใครเล่นด้วย ดูแค่ part เดียวยังดีเป็นกาวสองไม่เป็นไรข้าเนี่ยคือผู้ผู้บุกเบิก อาณาเขตแห่ง Underground ทู ตืดตืดตืด แล้วก็หมด อ่ะเฮ้อ ขอหน่อย บ้านไม่สร้างนะครับ หรือว่าหรือเปล่า สร้างก็ดี แต่ว่าผมมาใช้ไม้สร้าง เพราะว่าอยู่ใต้ดิน มันลำบากครับ ผมเลยจะใช้หินแม่งเลย ขุดหิน อ่ะไปทิ้งอีก อะไรอย่างเงี้ยเรา เพื่อความปลอดภัยครับ กด เอฟ ห้า เล่นแม่งเนี่ย ตืดตืดตืด โอเค ขุดตรงไหนอีกดี นี่แหละ อ่า ตรงหน้า ตรงหน้าแหละ โอเค อ่า ทำอะไรอีกดี ขุดไปเรื่อย เออ ก็ตามในเรื่อง แล้วเสียง spawn นะครับ เสียง spawner ครับ เสียง skeleton ครับ ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ เสียง skeleton ครับ เดี๋ยว ดูก่อนเสียงพับสุดแล้ว เปิดเสียงเพลงด้วยเลย ห้องไหนว่า เออน่าจะจากด้านซ้ายนะครับ ถ้าผมเดา น่าจะซ้ายนะครับ ถ้าผมเดานะ น่าจะซ้าย ซ้ายอีก เสียงมันซ้ายครับ ใช่ใช่ เสียงมันเป็นซ้ายอ่ะ แต่ว่า ทำไมมันไม่มีอ่ะ เนี่ยซ้าย เสียงซ้ายครับ แล้วผมฟังไม่ใช่ แต่มันดังจากหูข้างซ้ายอ่ะ มันน่าจะซ้ายนะครับ เดี๋ยวฟังที ข้างบนเปล่าวะ ไม่ใช่ นะ ข้างบนเปล่าวะ ดูดิ เช็คเช็ค เพื่อ โอเค ได้หินมาเยอะพอสมควรละ ทำที่ขุดใหม่แล้วพร้อมบุกเบิก อาณาจักรใต้ดิน อาณาจักรสิ เราปลูกไปที่นี้ เอ้ย อ๋ออ๋อกระตุกกระตุก กระตุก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  แต่สมูทก็พอละ อ่าปรับเป็นไบแล้วกันนะครับเพื่อความมองเห็น แอนิเมชันปรับลดลงหน่อย โอเคขอแค่พอเล่นได้ โอเคขุดถ่าน ขุดถ่านนะขุดถ่านเราเป็นคนเอาถ่านครับ อ่าอันนี้น่าจะตายของตกนะถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่าจะใช้คอมมานด์ตายแล้วของมันตกดี อ่าจะใช้ดีไหมเนาะ กดเอีย ชอบไปโดนตัวคิวจริงเลย นิ้วเราเป็นอะไรเนี่ย ไอทางนี้มันคืออะไรไปดูดีไหมนอดูกัน น่าจะไม่มีอะไรครับ นี่แต่เสียงสปอนมาอยู่แถวเนี้ย ชะดำชะดำชะดำ กดมั่วเลย หาสปอนสเกลิตัน ตรงไปตรงไปตรงไปเซ่ป้าป้าป้าแล้วไม้หมดเดี๋ยวก็รู้ไม้หมดเดี๋ยวก็รู้นะครับ ที่ไหนวะสปอน นี่เราอยู่ที่พิกัดเท่าไหร่ครับ x ลบสี่ร้อยเหรอ น่าจะอยู่ลึกมากเลยนะเนี่ย อืม เดี๋ยวผมเบาเสียงเกมหน่อยแล้วกัน เอ้ย เอ๊ะทราย ทำไมมีทราย ทำไมตรงนี้มีทราย เอ๊ะ แล้วตรงนี้ก็มีแต่ที่ไหนล่ะ นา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  นานานา นา นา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  เสียงเงียบไปแล้วครับ อืมผมว่าผมน่าจะเลยแล้วล่ะ ไป ผมว่าผมน่าจะเลยไปแล้วล่ะ อ๋อเสียงกลับมาแล้ว เสียงเสียงมันอยู่แถวนี้แหละ ใกล้ละ ใกล้แล้วครับใกล้ละ เนี่ยเสียงใกล้มากเลยเนี่ย ข้างล่างเหรอวะ มีป่ะไม่ใช่ข้างบนป่ะ เนี่ยเสียงใกล้มากเลยครับเสียงสปอนโอ้สาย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  วิ่งอยู่ไหนวะ สปอน เจ้าอยู่ที่ไหนอ่ะเฮือ แตกไปแล้วอีกหนึ่ง ก็ยังไม่เจอนะครับ โอ้ย หายไปอีกหนึ่งก็ยังไม่เจอสปอนนะครับ โอเค มันจะช่างยากอะไรเช่นนี้ Underground ข้านับถือจริงฮ่าฮ่าฮ่า ดำดำดำทำไมได้ cobblestone slab มาวะ stone pickaxe อ๋อย ปรับเป็นจะแพ็กมันช้าเว้ย ใช้นี้ก็ได้อ๋ออันนี้มันขุดเร็วใช้เร็วดีนี่ นี่จำไว้ว่าหินเป็นยังไง จะมาจุดที่เสียงใกล้สุดแล้วกัน เนี่ยแถวนี้เสียงใกล้มากเลย เออ นิ้วกูขีดค้างได้ไง ไม่มันต้องอยู่แถวแถวนี้สิ แถวนี้ เอาตามความรู้สึกล้วนๆครับ อยู่ข้างบนเหรอนั่นเราต้องขุดขึ้นเลย โอ้ยมองไม่รู้เรื่องเว้ย ขออภัยด้วยนะครับที่เปลี่ยน texture pack ไปมาครับ โอ้ยเป็นธรรมดาแล้วแหละ เนี่ยเสียงใกล้มากเลย เนี่ยดังกับมันอยู่แถวๆเนี้ยแหละ วินี่วิเป็นถ้ำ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  เฮ้ยตายดิ เฮ้ยเฮ้ยเจอรู้สึกว่าจะใช่น่าจะเป็นถ้ำนะครับขออุดไว้ก่อนโอเคครับเจอแล้วเจอแล้ว โอเคโอเค มันไม่ใช่ spawner นะครับแต่เป็นถ้ำโอเคโอเคเป็นถ้ำก็ยังดี เอ่อผมควรทำ chest ดีไหม แต่ว่ามันจะเปลืองไม้มากเลยนะ โอเค งั้นผมขออนุญาตใช้ สูตรนะครับ เอ่อ set game rule ก็ keep inventory T R U E keep inventory to เอ่อ game rule v game rule name keep เอ่อ มันเขียนไงวะ ผมก็ลืมไปละ inventory inventory โอ้ยช่างมัน ช่างมัน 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 ต้องทำก็ได้ เราสายโหด เราโหดพอ แป๊บ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเซตบ้านตรงนี้ก่อน ผมลง เอ่อ mod เล minimap นะครับ ก็คือ สามารถมองเห็นจุดได้ เนี่ยสิ่งนี้แหละเนี่ย ลักษณะ จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เวลาเดินไปไกลแค่ไหนเราก็จะเห็นจุดครับ แล้วเราก็จะเดินกลับถูกได้ ถ้าสมมติเราจำทางไม่ได้เราก็เดินมั่วแม่งเลยครับ โอเคโอเคโอเค โอ้ยทำแอบไปเกิดอ่ะแล้วกันเดิมเดิมเดิม เดิม อันโอ้ยมันตอบไม่ได้นี่หว่าลืมไป เอาทอชไป เอาไปสองกองพอประหยัดไม้ไว้ก่อนนะครับ เอ่อ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดิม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  เดิมเดิมเดิม Z Game Rule K E P Keep I Inventory T I E S I ไม่มีอะไรวะ อ่าสักครู่นะครับ อืม สักครู่นะครับ จะดำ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 เอ่อ โอ้โหถ้ามีเสียงอะไรก็ขอ อภัยนะครับ
ของตก เกมรูมาหลายอย่างให้มาเปลี่ยน เราจะไม่สนใจอะไรนะนอกจากตายของไม่ตก เชฟ แล้วพิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กให้เท่ากันเดิม ทุกอย่างเนี่ย inventory อ่าจะเห็นว่าค่า default ก็เป็น false อยู่แล้วเปลี่ยนมันเป็น true
อืม มาแล้วครับ เริ่ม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  เริ่ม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  เริ่มปึ๊บ อะไรวะ เอ่อเป็นตัว K เป็นตัวเล็กเหรอ อ๋อฟอร์ได้แล้วครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น T R U E โอเคครับแค่นี้ตายแล้วของไม่ตกแล้วไปแล้วเว้ยกูจะไปสำรวจโลกกว้างขออภัยด้วยนะครับที่ใช้เกมรู้แบบ ไม่ไหวจริงครับเพราะไม้มีน้อยมากเลย โอ้ว่าเข้ามาสำรวจโลกกว้าง ปักท็อตเพื่อขยายอาณาเขตนะครับ โอ้มีหิมะด้วยนั้นผมเอาไปทำ แต่ว่าก็ไม่มีฟักทองพอดีแล้วฟักทองนะครับโอ้โหนี่ครับเรียบ เอาไป เฮ้ยผมลืมทำดาบครับผมขออนุญาตไปทำดาบแป๊บนึง ไปมาแล้ววะ แต่เสียงมันมาครับเสียงมาครับแต่ตัวมาหรือเปล่าไม่รู้ บ้านนี้โอเค ทำดาบแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค stone sword stone sword แบบเวลาจะกินเป็นไฟก็ซอสไปราดแบบ ได้บาดปากเลยทีเดียว ทำไมวะ ทางนี้แล้วเดินไปทางโน้น เออสนุกเลยมึง เออผมเปิดจอใหญ่อัด สปัมเลยมึง เออเออเสียงซอมบี้จะทำอะไรวะ โอ้ยกูร้อนแบบ อย่าเข้ามาสิข้ายิงกูกลัวอยู่ กูร้อนแป๊บ กูถือดาบแป๊บ โอเคโอเคโอ้ตรงนี้มีเหล็ก ปักขยายอาณาเขตปึ้งเรียบร้อย เฮ้ยเสียงสเกลข้างบนมีสเกลแน่นอน ผมขอภาวนาอย่าให้ไอ้เขียวร่วงมาก็พอละ โอเค ต้องภาวนานะครับว่าอย่าให้ไอ้เขียวร่วงมาถ้ามันร่วงมาปุ๊บเราก็จะ I believe I can fly ไปไม่ได้หรอก สาย สายไปทำไม มันมีอะไรนอกจากทำกระจก ป้าป้าปาลาลีดำอุ้ยสายใจร่วง กินกูหรอก เก็บสายไว้สักก้อนหนึ่งก็ยังดี เก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ก้อนเดียว เก็บไว้ดีแล้ว เขาบอกว่าใน Minecraft เนี่ยเจอเจออะไรก็ให้เก็บไว้เยอะๆนะครับ มันจะเป็นผลดีต่อเรา สัตว์ที่ไหนนะ เลือกทางสำรวจผิดปะเนี่ย โอ้แตกแล้ว อ๋อทอดจะหมดเฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรแบบ ฟึบ ฟึบฟึบฟึบเรื่อยๆ ขึ้นที่สูงแป๊บ นาฬิกาอ่ะต้องละ เอ่อรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นซอมบี้ซอมบี้เจอแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลมานี่ฮัลโหลฮัลโหลเขาเรียกเจ้าแล้วนะมานี่สิ แป๊บมามาเฮ้ยเฮ้ยโตมา เฮ้ยเฮ้ยมีหลายตัวเว้ยไอ้ตายแล้วมึงไม่นะมึง อย่างกา power up charge ล่ะ เฮ้ยอาหารจะหมด อ๋อแล้วคือซอมบี้ slayer นะ สักครู่นะครับ achievement ของเราก็จะอยู่จากการที่เราไปเล่น เอ่ออันนี้ไว้นะครับ เอ่อ World of Jar นะครับ หรือว่าขวดแก้วนั่นเอง แต่ว่าที่จริงมันไม่ใช่ขวดแก้วนะครับ จานี่แปลว่าโอ่งนะครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นสเกลแบบใช่ป่าวะดูช่างเถอะ ไม่เห็นอันนี้ละโอเค ไม้ทำทอช บานุน ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ โอเคต่อเลย โอ้ซอมบี้ ซอมบี้ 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 เอ เอ อีโยเฮ ใช่ละ ลำ ลำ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  ขุด โค ตะดันตะดันตะดันดันตะดันตะดันตะดัน เดี๋ยวผมขุดเสร็จแล้วก็ไปที่บ้านเราก่อน What the fuck หมดแล้วโอเค โอเค ลง วิธีการลง เจอริโม เรียบร้อยเพื่อน วิธีการกลับบ้านอย่างรวดเร็ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอสำหรับ map Underground สองกันก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และคอมเมนต์สิ่งที่สงสัยหรือว่าต้องการอะไรไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมนัทโตโอมจีก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้